หัวหน้าบอกทำความเคารพค่ะ เชิญนั่งได้ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ชั่วโมงวิชาภาษาไทย ก่อนที่จะเริ่มเรียนเนื้อหา แม่ครูมีบทกลอนมานำเสนอให้เด็กๆอ่ะได้รู้จักนะคะอ่ะเด็กๆดู บนกระดานบนหน้าจอทีวีนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่ครูจะเป็นคนออกเสียงและเด็กๆออกเสียงตามนะคะ บทกลอนกลางป่าใหญ่ กลางพงใหญ่กว้าง มีช้างกวางเก้ง ลิงค่างช่างเก่ง ไม่เกรงกลัวใคร ฝูงผึ้งบินหึ่ง อึ่งอ่างตกใจ คางคกอยู่ใกล้ ร้องให้ระวัง จากบทกลอนนี้เด็กๆคิดว่าเป็นบทกลอนที่กล่าวถึงอะไรคะ อืมกล่าวถึงสัตว์ ไหนใครคิดว่าเป็นอย่างอื่นอีกบ้าง กล่าวถึงป่าไม้ กล่าวถึงอะไรธรรมชาติ เออพี่เซนบอกกล่าวถึงธรรมชาติ กล่าวถึงป่าใหญ่กว้าง แล้วทีนี้แม่ครูอยากจะรู้ว่าบทกลอนนี้กล่าวถึงสัตว์ชนิดใดบ้างเด็กๆพอจะทราบไหมคะ มีลิง มีช้าง อะไรบ้างคะ ผึ้ง มีกบเหรอลูก มีคางคก อึ่งอ่าง กวาง ลิง มียีราฟแม่ครูกล่าวถึงยีราฟด้วยเหรอในบทกลอนนี้มีกล่าวถึงยีราฟด้วยเหรอลูก มีไหมคะ มันมีนะ มีอะไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวแม่ครูขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้ มี อ่า มี มีลิงเนาะ มีลิง มีช้างอ่ะแม่ครูยกตัวอย่างสัก ห้าคำก็แล้วกันนะคะ มีช้าง มีผึ้ง อ่าลิง
มันเป็นงองูทั้งหมด
มีลิงแล้วก็มีกวางใช่ไหมคะ อ๋อลิงซ้ำโอ้ขอโทษค่ะ มีกวาง ลิงซ้ำ มีกวาง โอเค ขอเป็นสี่คำแล้วกันอ่ะประมาณนี้อ่ามีลิงมีช้างมีผึ้งมีมีมากกว่านี้ใช่ไหมคะมี อ่าคางคกมีอึ่งอ่างด้วยแต่แม่ครูขอยกตัวอย่างมาประมาณนี้แล้วกันนะคะ มีคนพูดแว่วๆมาได้ยินเสียงเด็กๆสังเกตคำเหล่านี้เป็นยังไงคะ ว้ายมันมีงองู เอามีคนพูดเลยมันมีงองูเป็นอะไรนะคะ เป็นตัวสะกดเก่งจังเลย อะไรนะคะ อะไรนะลูกพูดดังๆในป่ามีบ่อน้ำไหมในภาพมีบ่อน้ำไหมคะ ในภาพไม่มีแต่ในป่าจริงๆแล้วมันก็น่าจะมีบ่อน้ำมีที่ให้สัตว์เขาได้ ดื่มน้ำได้มีลำธารอะไรประมาณนี้เนาะลูกเนาะ เดี๋ยวแม่ครูขอเสนอคำนะคะคำมีเพื่อนกล่าวมาแล้วว่า คำที่แม่ครูนำเสนอชื่อสัตว์ต่างๆที่เด็กๆพูดมานะคะเป็นคำที่มีอะไรเป็นตัวสะกดนะคะ งองูคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเขาเรียกว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่ อ่ามาตราแม่กงนะคะ มาตราแม่กงมี งองูเป็นตัวสะกดมาตรากงมีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ อ่ะขอนำเสนอคำบักภาพคำแรกคำว่า อึ่งอ่างนะคะอึ่งอ่าง อ๋อมีหมวกราชาด้วยเจ้าชาย เจ้าชายกบเจ้าชายกบ ต่อไปคำที่สองเตียงตอเอียงงอเตียงคำที่สองคำว่าเตียงนะคะ คำที่สามนะคะคำที่สาม ผึ้งถออึงอผึ่งไม่โท ผึ้ง คำว่าผึ้งนะคะ ต่อไป เห็นแล้วเหรอ คำที่สี่คำว่า กวางกวอางอกวางคำว่ากวางมีพยัญชนะต้น สองตัวเพราะเป็นคำควบกล้ำนะคะ ต่อไปคำต่อไประฆังระฆังนะคะ ระฆัง รออะระ คออะงอคังระฆัง เห็นแล้วเหรอคำต่อไปค่ะ ลิงล อีงอ ไม่กระดกลิ้นนะคะ ลอลิง เห็นแล้วเหรอ คำต่อไปค่ะ แตงโม ตอแองอ มอโอ แตงโม แอบก่อนแล้วเด็กๆจะเห็น อะไรนะ คำต่อไป กลองอ่ะสะกดพร้อมกัน เก่งมากค่ะ เก่งมากเลย เป็นคำอะไรนะคะเซม ควบกล้ำ อ่ะสะกดพร้อมกันค่ะ เก่งมาก เอ๊ะ อะไรอ่ะ คำต่อไป รองเท้าเอาสะกดพร้อมกันค่ะ เก่งมาก เก่งมาก รองเท้านะคะ และคำสุดท้ายคำนี้ อ่ะสะกดพร้อมกันค่ะ ไม้เอกหรือไม้โท ไม้เอกหรือไม้โทคะ ไม้เอกม่วง มะม่วงไม้เอกนะคะ ตีได้ ยิ้มยิ้ม อ่ะโอเค อันนี้คือคำที่แม่ครูนำเสนอคำเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีตัวงองูเป็นตัวสะกด โอ้ แม่ครูพิมพ์ผิด ขอบคุณนะคะ อ่ะ มาดูนะคะทีนี้ แม่ครูจะพาเด็กๆแยกส่วนประกอบของคำ ขอยกตัวอย่างคำที่เรา ขอยกตัวอย่างคำที่เราเขียนเป็นตัวอย่างเนาะ ชื่อสัตว์เนาะ อ่ะเด็กๆคะ มีอยู่ทั้งหมดสี่คำ เด็กๆรู้ใช่ไหมคะ ส่วนประกอบของคำมีกี่ส่วนนะคะ ส่วนประกอบของคำมีสี่ส่วน เก่งมากเจมส์ขอบคุณค่ะ มีอะไรบ้างลูก หนึ่ง พยัญชนะต้น สอง สระ สาม ตัว ตัวสะกด และสุดท้ายคือวรรณยุกต์ ส่วนประกอบของคำมีสี่ส่วน พยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด แล้วก็วรรณยุกต์ เดี๋ยวแม่ครูจะขอตัวแทน มาลองแกส่วนประกอบของคำให้แม่ครูหน่อยนะคะ คำอันนี้คำพยัญชนะต้น
ลิง
อ่ะคำว่าลิงมีพยัญชนะต้นเป็นตัวอะไร
รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครูจะให้ตัวแทนออกมานะคะ
อ้าว
พยัญชนะต้น แล้วก็ให้ใครดี
การยกมือ
อ่ะเดี๋ยวให้ตัวแทนออกมาแล้วกันนะคะสระ
ใครปวดผมยกมือสูงขึ้นหน้า
ตัวสะกด
ใครปวดผมยกมือลงเมื่อกี้ทุกคน
ได้เด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็วรรณยุกต์นะคะ โอเค อ่ะขอตัวแทนหนึ่งคนมาตีใหญ่มาตีใหญ่เขายกมือเดี๋ยวรอสักครู่นะคะทีละคนนะลูกเนาะ อ่ะมา ได้ครับอ่ะพยัญชนะต้นคือตัวอะไรครับ ได้ครับ เก่งมากมีสระอะไรเป็นตัวผสมลูก สระอีมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดครับ เก่งมากมีวรรณยุกต์ไหมคะ
ไม่
ไม่มีเก่งมากครับขอบคุณครับปรบมือให้ตีใหญ่หน่อยค่ะ เก่งมาก ขอบคุณนะครับอ่ะใครจะเป็นคนมา
น้ำโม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 ยกก่อนเร็วเร็ว
เอามามาก่อน
เร็ว เร็ว น้ำโมยกคนแรกเลย
อ่ะ นะโมคำที่สองนะคะ เดี๋ยวทีละคนนะลูกนะเดี๋ยวทีละคนนะ
แกไม่ถึงแน่เลย
จะถึงไหมลูกถึงอ่ะขยับมานี้นิดนึงชอช้างโอ้โห น้องไม่ต้องยืดก็ได้ลูกเอาเท่าที่ถึงอ่ะมาฝั่งนี้เอาตรงนี้ตรงนี้ก็ได้สระอะไรคะ ผสมสระอะไรคะโอเค ต่อไปค่ะน้องไม่ต้องยืดลูกอยู่กับครูได้ ตัวอะไรสะกดงองูมีวรรณยุกต์ไหมคะ มีวรรณยุกต์ไหมคะไม้ โทขอบคุณครับนโมปรบมือให้นโมหน่อยค่ะเก่งมากอ่ะทีนี้เดี๋ยวแม่ครูจะสุ่ม อ่ะเอามือลงจับหูตัวเองไว้จับหูตัวเองไว้จับหูตัวเองไว้นะคะ ยกมือ มาคุณเจมส์ เจมส์มา คุณเจมส์ได้คำง่ายเอาคุณเจมส์ได้คำง่ายเพื่อนบอกง่ายไหมง่ายไหมคะ อ่าผอพึ่งเป็นพยัญชนะต้นมีอะไรผสมสระอะไรคะ สระอะไรคะ สระอือเอ๊ะเขียนสระอือให้มันสวยสิลูกเขียนให้มันสวยๆสิครับ ตัวสะกดเป็นตัวอะไรคะ
งองู
น้องไม่เขียนตามบรรทัดนะลูก มีบรรทัดมันอยู่นี่ มีบรรทัดมันอยู่นี่ มีบรรทัดมียางลบ มีบรรทัดมันอยู่นี่อ่ะ สระอืออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สระอืออยู่นี่ เขียนเลยครับ ตัวสะกด
ตัดต่อไปแบบมือ
มีวรรณยุกต์ไหมคะ ไม้โท ตัวเล็กมากมองแทบจะไม่เห็น อ่ะขอตัวแทนผู้หญิงแล้วกันนะคะ รอบนี้
คิตตี้
อ่ะคิตตี้เอามาคิตตี้มา เดี๋ยวให้ให้เพื่อนก่อนนะลูกเนาะ
ตัวผู้ชายตัวอะไรเนี่ย
อ่ะคิตตี้ คำว่ากวางแม่ครูพูดไปแล้วนะมีพยัญชนะต้น กี่ตัวนะคะ มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะคำว่ากวาง อ่ะดูด้วยนะดูด้วยนะคิตตี้ถูกหรือเปล่าเนาะ
พยัญชนะต้นมีสองตัวกลาง พยัญชนะต้นมีสองตัว
มีไหมมีจริงก็โอเค อ่ะพยัญชนะต้นคำนี้คำว่ากวางอ่ะตบมือให้คิตตี้หน่อยค่ะ
แปดแปด
ขอบคุณนะคะ
แปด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 
แล้ว
ผมผม
ข้ออื่นๆอ่ะคำว่ากวางเด็กๆดูมีพยัญชนะต้นสองตัวเพราะมันเป็นคำ
ตัว
ควบกล้ำเก่งมาก แล้วอึ่งอ่างอ่ะเดี๋ยวถ้างั้นให้โปรดปานน้องโปรดปานบอกว่าหนูอยากหนูอยากเขียนบ้างเอามาโปรดปานมา เอาคำว่าอึ่งอ่างมา
อยากบอกว่า
โปรดปานบอกหนูอยากออกมาได้ค่ะอึ่งอ่าง เอาคำว่าอึ่งก่อนข้างล่างคำว่าอึ่ง อ่ะเขียนคำว่าอึ่งก่อน มา คู่ขวัญออกมาเลยให้เขียนให้แยกคำว่าอ่างนะคะ อ่ะปอเปียแยกคำว่าอ่างเดี๋ยวปอเปียรอโปรดปานแป๊บนึงปออ่ะโปรดปานแยกคำว่าอึ่งปอเปียแยกคำว่าอ่าง อึ่งคำว่าอึ่งผสมสระอะไรลูก สระอือ แล้วก็ตัว งองู วรรณยุกต์อะไรคะเอกโอเค ปอเปียเขียนข้างล่างขอบคุณโปรดปานนะคะแม่ครูขอไว้ก่อน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเขาน้อยใจเขาบอกว่าหนูก็อยากเขียนค่ะ
อยากออกไป
อยากออกไป โอเคค่ะเอาตบมือให้ปอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มองไม่ค่อยเห็นไม่เป็นไรแม่ครูแม่ครูเข้าใจแม่ครูมองเห็นแต่เด็กๆเขียนตัวเล็กต้องเขียนตัวใหญ่ๆเหมือนแม่ครูถึงจะมองเห็นนะลูกเนาะ โอเค เรามาสรุปกันก่อนดีกว่าว่า คำที่เราเรียนในวันนี้ที่เรารู้จักในวันนี้เป็นยังไงคะ เอ้า คุณ คุณไอคิวถามแม่ครูว่าไม่มีคำว่ากบเหรอ ทำไมเราถึงไม่มีคำว่ากบคะลูก คางคกด้วยใช่คางคกใช่แต่คำว่ากบทำไมมันเป็นเป็นไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กงลูกอ่ะดูคำว่ากบนะคะก โอป กบคำว่ากบมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ บอใบไม้ บอใบไม้ดังนั้นมันอยู่ในมาตราแม่กงไหมคะ อยู่ไหมลูกไม่อยู่ ดังนั้นก็เลยไม่มีคำว่ากบนั่นเองโอเคไหมคะไอคิว อ่าใช่นี่ไงครับอ่ามีงองูเป็นตัวสะกดคางคกคออางอคางมีงองูเป็นตัวสะกดนะครับโอเคครับ อ่ะ เรามาสรุปกันดีกว่า มาตราแม่กงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ งองูเป็นตัวสะกดมีตัวอื่นอีกไหมนอกจากงองู ไม่มีมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเดี๋ยวแม่ครูจะแจกใบงานให้เด็กๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เด็กๆทำใบงานอ่ะดูใบงานก่อนค่ะ ใบงานมีอยู่ว่า ข้อที่หนึ่งอ่ะมีตอนที่หนึ่งขอโทษค่ะมีตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะคะให้เด็กๆเขียนชื่อข้างล่างตอนที่หนึ่งให้เด็กๆโยงเส้นนะคะโยงเส้นภาพกับคำให้ตรงกัน ตอนที่สองให้เด็กๆเติม ตัวสะกดและสระที่มันหายไปทำให้คำคำนั้นสมบูรณ์ตรงกับภาพ โอเคเนาะแม่ครูจะแจกใบงานให้นะคะก่อนอื่นน้องต้องเขียนชื่อก่อนนะลูก ครับผม ไอคิวครับ เขียนชื่อให้สวยๆนะลูก
ผมปกติแม่เห็นเขียนไม่สวยเขียนไม่สวยตามแม่
ไม่ได้ครับเซมเซมเขียนสวยนะถ้าวันไหนเซมตั้งใจอ่ะ แต่บางวันเซมบอกว่าผมรีบ ตัวหนังสือเซมก็จะไม่มีหัว
ไม่สมองผมเลย
รีบเหมือนสมองผมเลย
สมองสมองสมองเขาบอกเต็มว่ารีบครับ
ครับ
เอาสมอง
อ่ะลูกอ่ะ
โอ้ยหางเต่าหางเต่า หางเต่า มีหางเต่าด้วย
พอเซมเขียนชื่อเลยนะลูกมินินเขียนชื่อนะคะ
หางเต่ายาวที่ผมเยอะ
ใครยังไม่ได้ใบงานคะ มินิน ดินสออยู่ไหนลูก โอเค ดินสอตรงไหน เขียนชื่อก่อนอันดับแรกเราต้องเขียนชื่อก่อนครับผม ง่ายไหมลูกง่ายเนาะ เขียนชื่อแสดงความเป็นเจ้าของก่อนนะคะ ครับผม